กลางนะไปได้แท็กเนี้ย
วันนี้กัปตันทีมไม่อยู่ทางด้านเพียบ
ดูตำแหน่งด้วยนะ
เสียตรงไม่อยู่ครับก็ให้ด้านรถถังฝั่งธนนะแม่วันนี้คุมแดนหลังเองครับ
ไอ้เป๋ ดูหลังคุยน้องนะ
ยักษ์ใหญ่แห่งธนบุรีครับ
เฮ้ยหล่อไม่หล่อช้าอีก อย่าให้เขาพลิกได้นะ
ศูนย์หน้าเนี่ยใช้เป็นทางด้านปลายครับแล้วก็ทางด้านแท็ก ส่วนทางด้านซึนามิใช้เป็นทางด้านแยกและหนุ่มครับทางขวาให้ทางด้านปอม ทางเกมเลยครับตรงกลางเนี่ยให้ทางด้านโบครับ อันนี้ต้องบอกว่า import มาจากพระราม 9ครับ เอาเกมเริ่มขึ้นแล้วครับโอ้โหแล้วมาถึงก็โดนตัดก่อนเลยครับแยก นี่ครับความเร็วสูงเช่นเดียวกันนะโอ้โหแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าออกไปแล้วครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีผลกระทบต่อทีมหรือเปล่าวันนี้ขาดปอนอีกแล้วครับแม่ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ามีอยู่แมตช์หนึ่งเนี่ยขาดทางด้านศูนย์หน้าตัวเก่งปอนเนี่ยก็เกือบจะแพ้ไปแต่วันนั้นเนี่ยเอาตัวรอดกลับมาได้ที่กลับมาชนะ 2-1 ครับ
ไปดิแท็กไปดิ
วางบอลยาวมาถึงปลายโมงต้องปั่นเอาแล้วหลุดแล้วแทงแป๊ะโอ้โห ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหสัมผัสแรกของทางด้านแท็กเนี่ยครับ โอ้โหโมงตั้งให้ลูกนี้สมบูรณ์แบบจริงๆครับหลุดมาทางด้านซ้ายแล้วก็แปรเรียบร้อยเลยครับ1-0แล้วเป็นทางด้านเพียบครับขึ้นนำแล้วครับ ยังไม่ถึง1 นาทีเลยครับแม่ต้องบอกว่าเครื่องยังไม่ร้อนนะซึนามิที่โดนก่อนเลยครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยวันนี้ใช้ทางด้านออฟครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟขาดหายไปคือเบิร์ดครับตั้งยักษ์เช่นเดียวกันครับเอาทางด้านเก่งยืน เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเดียวเลยครับและลูกนี้โดนแซะจากด้านหลังครับแล้วเป็นลูกฟาวล์เนี่ย เป็นลูกฟรีคิกครับ
ไอตีมเล่นอย่างนี้อยู่แล้ว ใช่ตีเล่นหนัก ตีขาเรียกไป ตีขาเรียกไป ไปถึง อย่าแตกนะมึง
แตกไม่แตกเดี๋ยวก็รู้ว่า เพื่อนตะโกนบอกอย่าแตกครับอยุธยานี่แตกไปแล้วรอบนึงเดี๋ยวดูกำแพงอยุธยาจะเป็นไงครับ โอ้โหนี่ใช้รถถังฝั่งธนยืนกำแพงต้นหัวเลยครับ
สวยเลยแท็กจะบอก
เตะเปิดโด่งตรงนี้นะโป่งตั้งเข้าไปกลางเอาโอ้โหได้ด้วยปลายโมงสวนเอาโห มันง่ายเลยครับวันนี้เพียบ โอ้โหเนี่ยนาทีละลูกเลยครับ โอ้โหออกตัวมาแรงจริงๆครับในนั้นเพียบวันนี้ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่ต้องบอกว่าลูกนี้ปั๊มนี่ผลงานยอดเยี่ยมเลยครับ
ให้เครดิตปั๊มครับ
โอ้เครดิตนี่ต้องให้ปั๊มก่อนเลยครับตะโกนบอกให้ปลายวิ่งวิ่งครับ ไปวิ่งให้เลยลูกนี้ได้โหม่งสวนเข้าไปเลยครับ เอา2-0แล้วซึนามิโอ้โหวันนี้งานหนักจริงๆครับ ขาดหายตัวผู้เล่นหลักๆไปเกมลุกเนี่ย ด้อยลงแน่นอนครับออฟตัดเข้าตรงกลางแต่หลบอีกทีนึง ตั้งท่าจะยิงยังเบียดกับปั๊มโอ้โหปั๊มนี่เอาชนะได้ครับ คู่นี้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับแล้วตีต้องเตะทิ้งไปเลยครับ หันหน้าทางไหนก็เตะทางนั้นไปก่อนครับ โอ้วันนี้กัปตันทีมทางด้านเสียตรงเนี่ยไม่อยู่ด้วยครับ ทางด้านเพียบนี่ก็ต้องเล่นด้วยขุมกำลังที่มีอยู่เนี่ยครับแต่ก็ยังมีตัวสำรองข้างสนามเนี่ยพอสมควรครับผีกันด้านซึนามิครับ2-0แล้วครับโอ้โหเกมนี้มันเหลือเชื่อจริงๆครับโดนนำถึง 2-0 เลยวันนี้ซึนามิ จะเอาตัวรอดยังไงครับวันนี้ แยก จ่าทำชิ่งให้หนุ่ม เอาก็ยังเอาตัวรอดไม่ได้ครับขวาไปทางขวาครับ ปอมให้เก่ง แยกพลิกได้ โอ้โหตัวต่อตัวไปลำบากครับต้องให้ปอมตากข้ามมาทางด้านซ้ายออฟ ตัดเข้าตรงกลางแล้วจะหามุมยิงไม่ได้ครับเอาเก่งตั้งยิงลูกนี้ก็ยังติดชันแลบไปด้านขวาปอมจับไม่ดีครับลูกนี้ ออกข้างไปครับ วางบอลยาวจริงๆครับลูกนี้แท็กโอ้โหโดนแท็กออกข้างไปครับ เป็นทางด้านเก่งครับใหญ่กว่าครับ ทุ่มเล่นกันสั้นๆครับ ดีดผ่านมาตรงกลางแท็กจะยิงลูกนี้ไม่ทันครับแล้วปอมเคลียร์ออกข้างไปครับ
รวบรวมไม่หน่อย
พุ่งไปตรงกลางลูกนี้ก็โหม่งตั้งได้ปั๊บ พยายามจะบังไว้เอาครับกดดันดีครับทางด้านซึนามิแล้วต้องเตะทิ้งตูมเดียวเลยครับ ออกข้างแล้วลูกนี้ โอ้จังหวะจะเตะสวนขึ้นมากันไม่ดีเท่าไหร่ครับ วางยาวมาข้างหน้ายังโหม่งตั้งทิ้งได้ครับทางด้านตี
ฝนตก ไอ้เหี้ยตกไปแล้วด้วย
โอ้โหเรื่องบอลเตะเท้าดีจริงๆนะนั่นยักษ์ วันนี้ไม่มีคู่ทางด้านปอนเนี่ยคนเดียวครับ แบกรับทั้งทีมนะตอนนี้นะนั่นแจ็ค
ไม่เหนื่อยเลยไม่ออก
ออฟ กับปลายตัวต่อตัวลูกนี้ยังเอาตัวรอดได้ครับออฟหมุนแล้วเปลี่ยนมาด้านขวาปอม โว เหมือนบอลไม่ค่อยเคลื่อนหน้าไปเท่าไหร่วันนี้ซึนามินี่ ติดติดขัดขัดครับจังหวะจะเล่นเกมลุกใส่เข้าไปข้างหน้าก็เอาแล้วโหม่งสะบัดลูกนี้ก็หลุดกรอบครับ โอ้โหวางบอลยาวจากทางด้านหลังทางด้านเก่งให้ทางด้านหนุ่มเนี่ยข้างหน้าเลยครับ
ห้ามเหนื่อยห้ามตายห้ามเหนื่อยห้ามตาย
ต้องรีบแก้เกมเลยนะด้านซึนามิครับโดนนำถึง 2-0 แล้วตอนนี้เอาทางด้านนิวลงมาแทนทางด้านปอมครับ จับแล้วไม่ดีลูกนี้ยาวโอ้โหตามไปแยกอีกทีหนึ่งเอาแล้วได้ครับดองเตะทิ้งเลยครับโอ้โหอันหน้าไหนเตะทางนั้นเลยครับ
คาราเกอร์
โอ้นี่ต้องบอกว่ารถทางฝั่งทนนะหรือว่าใครจะไฟ ก็เจ็บครับ ไม่น่าจะเสี่ยงครับ ออกมาทางด้านซ้ายโอ้โหลูกนี้เกือบหลุด ออกข้างสนามให้แรงไปนิดหนึ่งครับ หลุดไปทางขวายิงลูกนี้ก็เบาจริงๆครับเข้ามือผู้สามตู้เลยครับ เกมลูกนี้ยังทำได้ไม่ค่อยปฏิปต่อครับซึนามิแล้วเสียอีกแล้วเนี่ยครับโอ้โหดันทุรังจริงครับเก่งลูกนี้ แล้วแท็กแปรชนเสาเรียบร้อยครับโอ้โหแม่นยำจริงๆครับลูกนี้ โอ้โหจังหวะเสียจากแดนกลางเนี่ยโดนตัดขึ้นมาเรียบร้อยเลยครับเป็นประตูเลยครับทางด้านเทียบนี่ได้ประตูที่3ครับ
ไฟอ่ะไฟลุกข้างบนสุด อ๋อ
ตัวผู้เล่นสำคัญไม่อยู่ครับระบบทีมต้องบอกว่าขาดหายไปค่อนข้างเยอะเลยครับซึนามิ
ไอ้วอมโดนเตะขาหักด้วยอ่ะ
แบบนี้นี่ผม ไม่ง่ายแล้วครับโดนเพียบนี่นำ 3-0 ครับ เข้ามาทางกลางหนุ่ม เนี่ยจะเอาตัวรอดจะหนียังไงโอ้เจอด้านหลังนี่ตามติดเป็นเงาเลยครับ แต่หลบได้แยบจะให้ลูกนี้ก็ติดทางด้านแท้ครับ น้ำแล้วก็เล่นง่ายครับไม่ต้องเร่งครับตอนนี้ก็ลงไปเล่นรับดูว่าจะเปิดตำราลุกยังไงครับตอนนี้กลางตำราวิชัยยุทธมาสู้เลยดีกว่าครับแล้วปัดลูกนี้เข้าทางไหมครับโอ้แต่หลบได้ยิงหนุ่ม ลูกนี้โอ้โหยังต้องปัดทิ้งได้ครับโอ้โหบอลนี่มันสปินแบบย้อยๆเกือบจะเข้าประตูด้วยครับ
ไม่มีถุงมือด้วย จะใส่ได้ ได้ นี่ได้ดัมมี่มาเฮ้ย อาไม่ใช้งานหนัก เนี่ย อาไม่ใช้งานหนัก ไม่ได้ทำคุยเลย
ไม่ได้เซฟเลยเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรเลยดินะ
โอ้ยดัมมี่ไม่ได้เซฟเลยเหรอ
เก็บบอลมาตั้งอย่างเดียว โอเก็บบอลมาตั้ง
ฟอร์มอย่างนี้เพียบโดนแน่ ดัมมี่ทำทางถูกแล้วนะเว้ย วางไปทางด้านขวาครับให้โวครับ ดูเวลาพลาดกับเวลาเล่นเนี่ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่าครับแต่หลบได้ตรงนี้ตัดเข้ากลางไม่ผ่านครับ โอ้โหแล้วสวนขึ้นมาแท็ก3คนปั๊ม ดิ้นทะลุไปตรงกลางอ้าวโหแล้วปลายสอดมาแปะ โอ้โหแล้วสั้นไปครับโดนออฟเนี่ยตัดมาได้ครับ โอ้โหจังหวะ ลูกนี้จะให้ทางด้านแท็กคือเนี่ยให้เบาโอ้โหถ้าให้มาแรงๆนี่เรียบร้อยแน่นอนครับ
มันพุ่งมันพุ่งไฟ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวให้สัญญาณผู้ตัดสินเลยครับ
เสาแรกดิไปตีมันทุ่มได้อะ
เอาไล่ขึ้นมาแล้วครับ1-3แล้วนะซึนามิครับ มาช้าๆครับแหม ต้องบอกเหมือน aftershock กันค่อยๆมาครับ
โอ้ยบ้า เนี่ยมันจะล่วงขึ้นนะ
หายทองหรือเปล่าความสูงแค่นั้นน่ะ
ไม่ใช่เขาเร็วไง
ไปเดินไป
หนีไม่ได้เทเข้าไปดิ ไม่ยากหรอกเพราะจอมันต้อง เดินอยู่ไหน
อ๋อเปลี่ยนตัวถึง2ตำแหน่งเลยครับทางด้านเพียบแล้วก็ทางด้านซึนามิครับเอาทางด้านโมออกครับ ลงมาแทนเนี่ยทางด้าน น่าจะเป็นทางด้านป๊อปครับ เพียบก็ยังไม่เผาเกมลุกและจังหวะนี้แต่หลบโอ้โหได้ประตูที่4ครับ โอ้โหนี่แท็กนี่ร้อนแรงจริงๆครับ แล้วเนี่ยคนเดียวเนี่ยซัดไปแล้ว3ประตูครับแฮตทริกแล้วครับให้กับทางด้านตัวเองเนี่ยแล้วก็ทางด้านทีมเพียบเป็นสกอร์ที่4ครับ4-1แล้วครับวันนี้ซึนามิ โอ้คลื่นลมที่เงียบสงบเลยครับตอนวันนี้
สึนามิ มาไม่ทันมาไม่ทัน สึนามิมาไม่ทัน
โอ้ต้องบอกวันนี้วางทุ่นไว้หมดนะทางด้านเพียบรู้ทันครับ ซึนามิไม่ขึ้นครับ แฮตทริกแล้วก็ออกไปดูเพื่อนเล่นมั่งครับให้ทางด้านเต้ลงมาแทนครับ ไป วันนี้ไปแล้วผลงานดีครับทำไป1ประตูเช่นเดียวกันแยกมาแล้วหนุ่มพลิกเข้าหาทางด้านขวาป๊อปยิงลูกนี้โอ้โห ยิงต้องบอกว่าห่างไกลเลยครับ ใครนะ เบสเอาแล้วไม่ เบนซ์เนาะ สัมผัสทิ้งไปเลยทางด้านตั้ม ให้มาเบนแปะลูกนี้ก็ยังโห ต้องแนะนำแล้วนี่ต้องกดหัวคิวนิดนึงครับแบ็คไปหลายลูกแล้วครับ โอ้นี่ต้องส่วนใหญ่เวลายิงผิดพลาดเนี่ยจะก้มลงไปดูรองเท้าตัวเองครับ ผลหัวคิวมาไม่ค่อยดีครับ โอ้ยนี่ลูกนี้แต่หลบได้ตัวต่อตัวใหญ่พอๆกันนะทางด้านปลายแล้วนั้นเก่งโอ้โหวันนี้เก่งเอาชนะได้ครับ แยกทางด้านซ้ายเกี่ยวบอลแล้วสปีดหนีไปเองนะครับแล้วไปลูกนี้ไม่ผ่านแล้วโอ้โหตรงนั้นน่าตีสกัดได้จะสวนกลับเต้มาตีแต่ลูกนี้โอ้โห แต่ลูกนี้เหมือนบอล11 คนเลยครับ
เมื่อกี้ถ้าเกิด11 คนแม่งสวยเลยนะ
แล้วยิงลูกนี้โอ้โห แม่ ลูกนี้ต้องยืนมองอย่างเดียวนะนั่นตั้มนี่ใช้จิตวิทยาใช้สายตาในการป้องกันอย่างเดียวครับ ยิงดีครับเหลี่ยมไกลจังหวะยิงเนี่ยระยะค่อนข้างไกลครับบอลเลี่ยนนี่พุ่งแรงดีจริงครับ
ลงมาเอาบอลดิเฮ้ยไม่ต้องหนีดิ
บอลยังลอยโด่งอยู่แล้วตั้มไปเกี่ยวบอลได้ลูกนี้ก็นิวก็ยังตัดไปได้ครับ แล้วเก่งโอ้โหลูกนี้นี่ตัดสินใจรีบใจร้อนไปนิดนึงครับ จริงๆตรงนั้นเนี่ยไม่มีใครเข้าไปกดดันน่าจะเก็บไปเล่นก่อนนะ สถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าแหม ขั้นความวิกฤตเลยอะท่าด้านซึนามิ ไม่รู้จะเอาใครมาเล่นเกมรุกดีครับ ต้องบอกว่าด้วยผู้เล่นที่มาใหม่เนี่ยไม่ค่อยลงตัวอะไรครับแล้วลูกนี้ หลอกไขว้ยิงโอ้โห จะเหนือชั้นเกินไปครับลูกนี้ ฝามจัดแล้วลูกนี้ลั่นครับโอ้โหแล้วเข้าไปสกัดจากด้านหลังครับลูกนี้ฟาวแน่นอนครับ ข้ามแดนมาแล้วครับ ฟรีคิกระยะยังค่อนข้างไกลครับเดี๋ยวดูว่าจะได้ลุ้นบ้างหรือเปล่าครับ เป็นทางด้านเบิร์ดเนี่ยจะขอทางด้าน เป็นเบิร์ดเนี่ยน่าจะขอยิงเองเลยครับอยู่ที่บอลแค่คนเดียวครับ แล้วผู้ตัดสินเนี่ยบอกครับแม่เห็นบอลเขี่ยบอลเข้ามาใกล้เกินไปครับ เบิร์ดยิงลูกนี้นั่นแหละครับตามชื่อเลยครับ ตีวางยาวมาตั้มครับจับโดนลงได้คู่หูก็เลยครับวิ่งสอดไปทางด้านซ้ายโอ้โหลูกนี้หนู โอ้เป็นทางด้านปาล์มครับ โอ้โหนี่ออกตัวนี่ชนจะไม่มีตะข่ายนี่วิ่งทะลุไปแล้วครับ โหมงเสยกลับมา ออฟวิ่งมา 3-4 คนแล้วเปิดมาทางด้านซ้ายลูกนี้ speed ไปก็ไม่ทันนะทางด้านหนุ่ม เปิดแบบลึกจริงๆนะทางด้านเบนซ์ โอ้เริ่มจะจับทางกันได้บ้างนะครับตอนนี้ปฏิปต่อได้บ้างแล้วด้านสึนามิครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรครับผ่านมา18 นาทีครับเริ่มจะเข้าใจกันแล้วครับ เบิร์ดใช้ รูปร่างตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับบังไว้ก่อน เบน เอาผู้ตัดสินให้ได้เปรียบหนุ่มล็อกมาลูกนี้นะโอ้โหบอลมันไม่ตามมาตามที่คิดครับ ใจเนี่ยไปแล้วครับเล็งซ้ายเต็มตัวจะยิงแล้วแต่บอลนี่หายไปไหนไม่รู้ครับ ปั๊มเข้ามาตรงกลางนั่นแหละครับจ่ายตามเสียงเลยครับ แล้วหลุดมาซ้ายยิงลูกนี้ก็เต็มเท้าอีกครับจริงๆเนี่ยตำแหน่งที่น่าจะยิงได้เนี่ยน่าจะเป็นทางด้านเบิร์ดเนี่ย ตัดสินใจยิงก่อนนะทางด้านหนุ่ม เอานาทีสุดท้ายครับยังไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บครับสกอร์4-1ตามหลังถึง3ลูกเลยครับวันนี้สึนามิ ต้องบอกว่าเพียบนี่ทำการบ้านมาดีครับวางทุ่นไว้หมดครับรู้หมดเลยครับ
เข้ามาช่วยดิเฮ้ย
แล้วแต่ลูกนี้ลอดขาโอ้โห โอ้โหนี่2ลูกเลยครับทีเดียวแล้วลอดขาครั้งที่3ครับโอ้โห โอ้โห3ครั้งนี้ไม่แลกประตูไม่ได้นะครับโอ้โหนี่ แต่ละคนนี่ใจคอครับ เข้ามาลูกกลางเอาครับหนุ่มพลิกได้ยิงลูกนี้ติดบล็อกตีกวดไปลูกนี้ก็ไม่ทันครับ จริงๆก็ไม่ทันอยู่แล้วยังไงก็ต้อง speed ตามเสียงไว้ก่อนครับ ปั๊ม ให้มาทางขวาโหย้อนหลังเพื่อนไปเยอะ เพื่อนที่วิ่งตั้งตัว speed ออกไปนั่นหน้าแล้วครับ นิว ให้มาเก่ง แทงไปตรงๆลูกนี้โอ้โหแล้วหลอกดีแล้วนะนั่นตี หลอกหรือหลบก็ไม่รู้ครับ
โอ้ก้มหลบบอลก้มหัวหลบบอล
จังหวะหลอกนี่เหมือนหลบมากกว่ามันทำได้ดีด้วยครับ เอาหมดเวลาครึ่งแรกครับเป็นทางด้านเพียบวันนี้ออกสตาร์ทมาแล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครึ่งเวลาแรกเนี่ยจบด้วยสกอร์4-1นะครับ ต้องบอกว่า